มาครับมาครับวันนี้จะผัดกะเพราทะเลนะครับผมวันนี้นะครับเนื่องในจาก กระแสของกะเพรามาแรงนะครับกะเพราหมูสับวันนั้นมาแรงวันนี้มาเนี่ยกะเพราทะเลนะครับผมปลาลูกน้อยมาแล้วครับ มาครับโคเวอร์ครับโคเวอร์เด็ดกะเพราครับ <laughs> เด็ดกะเพราต่อครับวันนี้นะ อืม กะเพราสวยๆครับ หันแล้วมาอดใจมาได้นะครับผมพอเถอะครับ เราจะเอาไปผัดกะเพราทะเลนะครับผมวันนี้ นี่ ตะกี้ไปกาดมานะครับเนาะไปตลาดมาอันนี้เหรอไปปะปลาหมึกกับกุ้งโอ้ ขยักขยักผัดกะเพราทะเล ก็เลยจัดมานะครับ ก็ว่าเอามาย่างกินนี่ให้แซ่บหลายครับผม <laughs> ช่วงนี้นี่อ้วนบักกัวนะครับกลัวบ่อ้วนนะครับทุกคนเออ <laughs> ดูบะเขียนะครับโอ้ปลาซุกแกนใหญ่เลยนะครับผม <laughs> ปลาเหลียงเลยนะครับอันนี้เนี่ยได้อย่างเดียวคือเมนูซ่านะครับเอาไปกับนี่ไทยบ่บ่ไหวนะครับผม นั่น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  ผักสวนครัวก็มีเยอะอยู่นะครับ จะไข่นะครับผมตะไคร่นะครับ <laughs> พอแล้วครับ พอแล้วครับโถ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  นี่ครับอันนี้กินบะตันนะครับ <laughs> กินบะตันนี่แห้งขำเก้าแล้วนะครับผมเอาไว้เจี้ยนะครับนี่นะ พอแล้วครับ งามก็ครับจีมันเนี่ยพอละมันออกมาจริงๆนะครับพอ กินไหวไหมเนี่ย เดี๋ยวพอกำก่อครับทุกคนกำก่อเก้านี้นี่เข้าฉากหลังมาแล้วนะครับปิ้งเข่านะครับเดี๋ยวผมจะให้พอครับดูครับนักกว่าครับทุกคน ขุมใหญ่เลยนะครับนี่นะ อันนี้นี่แมงให้อย่ากินนะครับนี่นะที่แรกนี่เขียวงามขนาดเลยครับ ผักชีฝรั่งนะครับนี่ผักชีฝรั่งอืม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 อย่างลูกนี่ต้นหอมนะครับทุกคนมีหมดนะครับในนี่นะครับนี่ผักกับลาบครับคล้ายๆใบมิ้นเลยนะครับนี่นะ นี่แถวใบปูนะครับเนี่ยอือมีหมดนะครับต้องได้ไปซื้อที่ไหนแล้วนะครับผักชะอมกับมีนะครับพอ หยอดนี่เอาไปอันเนี้ยไปถอดใส่ไข่ผมเจ้าละ แม่แต่ผักแขบก็ยังมีนะครับทุกคน <laughs> ครับนี่ใบกะเพราเขาก็แจ่น้ำเรียบร้อยแล้วนะครับเขียวอุ้มหุ่มเลยครับทุกคน นี่ก็ตำหอมแดงนะครับเดี๋ยวก็ตำหอมแดงตำพริกนะครับผมตอนนี้นี่กระทะฮ้อนแล้วนะมาครับตำหอมแดงกันก่อน นี่ครับ กุ้งตัวใหญ่ๆเลยนะครับผมมีกุ้งกับปลาหมึกนะครับตามด้วยพริกตอนนะครับผม ไปตำ รุ่นนี้นี่อ้วนบะกัวนะครับกัวบะอ้วนนะครับมาครับมาครับไปเลยครับผมอืมกระทะมันฮ้อนนะครับมา ใส่นี่กันเลยอืมไปครับ อื้อหือ นะครับโอเวอร์วันนั้นเลยนะครับ แต่วันนี้จะเป็น กุ้งกับปลาหมึกนะครับ ครับ วันนี้ไปหั่นกุ้งกับขาวนะครับปลาหมึกกับขาวนะครับ งามขนาดเลยก็เลยซื้อมานะครับ หันนึกถึงใบกะเพราที่อยู่ในบ้านนะครับ ก็เลยว่าเออเอามาผัดกะเพรากุ้งปลาหมึกดีกว่าครับเนาะ นี่ เขียวหุ่มเลยครับ มาครับมาครับไปเลยครับผมใส่ไปเลยครับอื้อหือขาวเชื่อเลยครับทุกคน พอแล้วครับสีสันน่ากินนะครับ อืม สุดยอดครับ ไข่หันน้ำลายบะแตกกับบ่ฮู้จะว่าจะได้นะครับนี่นะนี่ยังไม่ได้ใส่เครื่องปรุงกันนะครับ ทีแรกว่าจะลวกแล้วบ่ลวกสักกำนะครับผมวันนี้นะก็คือว่าเนี่ยเอาใส่แบบสดๆแบบนั้นเลยนะครับ <laughs> ก๋วยเตี๋ยวนี่ลวกแล้วมันหดนะครับเนาะก็เลยอันเนี้ยรอบนี้นี่บ่ลวกละเนี่ยครับก็ชมวิถีชีวิตบ้านๆนะครับของอันเนี้ยดินเนาะครับเนาะ <laughs> แต่ส่วนใหญ่นี่ก็จะเป็นทำอาหารทำอาหารค้าเที่ยวอืมไม่แน่ใจนะครับ ครับตอนนี้ก็จะเริ่มสุกแล้วนะครับเอามาปรุงกันครับผม รสดีผงชูรส แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลนะครับบะใส่บะล้ำนะครับ ทุกคนพอแล้วครับ ซอสหอยนางรมใส่เลยอื้อหืออันนี้ครับทีเด็ดเลยครับผม ซีอิ๊วดำให้หน่อย ไป คน อืม มาครับเฮาใส่ใบกะเพรากันนะครับ มา อู้มาคนกันครับ รสชาตินี่ไม่ต้องถามถึงนะครับ เพราะพอสีสันได้ครับน่ากินน่ากินเนาะล้ำมาล้ำก็พอเถอะครับ อืม สุดยอดเลยครับทุกคน เป็นกับแกล้มก็ดีนะครับ กับข้าวก็อร่อยนะครับนี่นะ ได้คำเดียวครับเรา อืม มาครับมาครับ ตอนนี้ก็ใส่จานเลยนะครับผม ตรงอยู่ผิดข้าง ใส่จานนะครับ อือหือ ครับผม อย่างเด็ดเลยครับทุกคนครับ อื้อหือเยี่ยมเยี่ยมเลยครับ สุดยอดครับสุดยอด เอาใส่น้ำไปด้วย มาก็ครับพอละมาครับมาครับกินข้าวครับ กินด้วยกันครับ มาครับมาครับเราจะมาจิ้มกันครับเราจะมาชิมอ่ากะเพราทะเลกันนะครับโอ้กุ้งตัวนี้นะครับทุกคน มันสุดยอดเลยครับ อื้อหือพอแล้วครับเฮ้ย มุมครับเรามุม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  อืม อืม เด็ด นะ ปลาหมึก ตามด้วยปลาหมึกครับปลาหมึกขาวๆแล้ว สองอัน ตัวเกี้ยวนะครับเนาะอ่ะ เนาะ สุดยอด